เช้าแล้วนี่นะ แหวสุดง่วงเลยอ่ะ เดี๋ยวไปใส่ชุดดีกว่าใส่ชุดอาบน้ำ วันนี้ใส่ชุดอะไรดีนะ ใส่ชุดอะไรดีนะ
นี่หนูนึกออกแล้วว่าหนู
ใส่ชุดอะไรดีนะ
รู้นะว่าต้องใส่
ใส่ชุดอะไรดีนะ ฝั่งนี้เอ้าชุดนี้แล้วกัน
นั่นเป็นความต้องการของแม่เฮาเข้าใจบ่
จุ๊บ
สำคัญของสันที่ครอบครัวปกปิดมานาน
จุ๊บ
นี่คือเรื่องของสัน
กำลังจะถูกเปิดเผยผมเนี่ยบ่เคยเห็นนั่นกับแม่เลยเด้ครับบ่ฮู้ว่าที่จริงของสั้นเกิด
จุ๊บ
แม่เจ้า ว่าบอกฉันมันเหตุทางสูงมันบอกกล้า
จุ๊บ
หน้าพี่น้องไหมที่เราฟังคลิปที่ความลับของฉันเนี่ยได้เรื่องแล้วนะ
จุ๊บ แล้วก็ถูแขนให้เรียบร้อย ชุบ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  อาบน้ำเสร็จแล้วก็อย่าลืมทาครีม ทาครีมเสร็จแล้ว ใส่ชุดเลยดีกว่า ใส่ชุดเสร็จแล้วก็ทาครีมแตงโม ทาแขนเสร็จเรียบร้อย ไปล้างมือหน่อยดีกว่า ถูน้ำ
ลุงจ๋า
ทาเสร็จแล้ว
ซิทคอมนี้
แล้วก็ตามด้วยอันนี้
โรคตาม
ทาหน้าทาหน้า
ลุงจ๋า
ชึบ ก็ทานี่ต่อ